วัฒนธรรมคืออะไรครับ
คือสิ่งที่
ก็คือ
ชีวิตปะชีวิตมนุษย์
เป็นการกระทำ
เป็นสิ่งที่ดีงามครับ
ขนบธรรมเนียมประเพณี
ของชุมชนขนาดใหญ่
ให้ทุกๆคนมีความสุข
ปฏิบัติสืบต่อกันมา
ลอยกระทงเป็นปะผมนึกได้แต่ลอยกระทงอะพี่
ตักบาตรไหว้พระ
สองสามอย่าง
มีพระ
สงกรานต์รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่แต่งงาน
แต่งตัวการกินอาหาร
การใช้ภาษาไทย
เนอะ กับอะไร
การจัดการดูแลวัฒนธรรมเก่าๆให้ยังอยู่
บริหารวัฒนธรรมหมอ
การไปจัดการ
ทำอย่างไรให้วัฒนธรรมยั่งยืน
อนุรักษ์รณรงค์
ดูแลรักษาหรืออะไรอย่างนี้ประมาณนั้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจ